Morning ค่ะ Morning
ที่นี่ที่ไหนคะ
ว้าว
โอ้ตามละคร ละครชอบแบบที่นี่ที่ไหน
วันนี้พอไหมคะกับการเก็บเหรียญ
แน่นอนค่ะดูสภาพของผมพร้อมแง่ๆเลย
สวัสดีจ้า
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ มันเป็นพืชไง
อยู่จะคนทานทั้งหมด
เราจะพูดพืชต่อไหม
ติดอะไรไหมล่ะ
ไม่ติดเหรอ พืชที่ฉันชอบที่สุดคือมันฝรั่งทอดจากเลเท่านั้น
ว้าว
ฝรั่งเป็นพืชเหรอ
อ้าว
ฝรั่งเป็นพืชหรือผลไม้
เป็นพืช เป็นผัก
เป็นผักเออเป็นผัก
เดี๋ยวเมื่อวานนี้เขาก็จะแจกต๊อกแต๊ก2เหรียญ3เหรียญนะ เดี๋ยววันนี้เขาแจกเยอะชัวร์เอาแบบ
เพื่อให้มันเกมพลิก
ใช่เนี่ยเป็นสูตรของคนทำรายการเลย เดี๋ยวคอยดูนะ ว่าเขาจะผ่านมุกนี้ไหม
ได้
ถ้าไม่มาก็ตัดทิ้งไปตรงนี้
ท้าทายสุด EP 3นะ กล้องสี่ตัวเหมือนเดิม
ใจมีสติไม่ที่อยากให้โดนจริง
โอ้ย100%เลยไม่สักนิดโอ้ย100%เลยไม่สักนิด
ๆ ความหวานความเผ็ดมาปุ๊บเนี่ยกลิ่นคันเทศเอ้ยเฮ้ยขำอะไรนักหนาวะ
สามารถซื้อนะครับได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลย
ให้พี่เจขยายความหน่อยคำว่าร้านค้าชั้นนำนี่มันคืออะไร
ร้านค้าชั้นนำมันคือถ้าเวลาไปกันเนี่ยฉันต้องเดินอยู่ข้างหน้าฉันต้องเดินอยู่ข้างหน้า
อ๋อ
เด็กๆอย่าได้ลิอาจแซงขึ้นมา
ไม่
ใช่เพราะว่าฉันเนี่ยฉันจะนำ
ไม่เกลียดสุดเลยใช้คำว่าลิอาจ
เตเอาให้ได้สักเม็ดหนึ่ง
เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่ชอบอ่ะ
โอเค ไม่เป็นไรครับ
ไม่เอาไม่เอา
เอาตามใจ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมโอเค
กันแพ้ละ
ไม่มีโกงแล้ว
โกงอะไร
เงยหน้ามาเสร็จแล้วอ่ะ
พี่เขาจะจับได้ไหมครับว่าคนคนนี้เขาโกงยังไง
ผมใช้นี่
ถ้าโกงประชาชนทั้งประเทศจะต้องเห็นครับว่าเขาโกง
จงใจให้เต็มแพ้เพราะเห็นเต็มนำหน่อยไม่ได้เลยเมื่อคืนโอ้โหเลยคิดเกมที่แบบเป็นจุดอ่อนของกูมาใหญ่
เริ่ม
มาละมาละ
นึกถึงหน้ามันพี
นึกถึงเหรียญทอง เราจะได้เหรียญทอง
inner
นึกถึงหน้ามันเข้าไว้คิดว่า
อ่ะ
นี่ครับพีเบอร์2ครับ
เสร็จแล้ว
น้องกันเบอร์3ครับ เตเบอร์4
ผมแยกความทานให้
ดิวเบอร์5นะครับ
โชว์แขนมาเอออย่างนั้นเลย จับคอ1 2 3
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่เอา1 2 3ยิ้มมาถือ อย่าไปโยนอย่างนั้น
กล้องรับหน้าน้องหน่อยนะ
เขาหิวเขาหิว
นี่มานี่มานี่เอออ่ะกินนี่เลย
โอ้ยโอ้ย
ไปได้หน่อยได้
มาเร็ว
ออกได้ไหม
พร้อมกันลงพร้อมกันพร้อมกัน1 2 3
ไม่ไหวไหม คือขอร้องไม่เสียงนกนะครับ จิบจิบ
เห็นแบบนี้แล้วนะครับ ใครอยากเป็น 15 ผู้โชคดีนะครับ ที่แท็กทีมเพื่อนมาได้อีกหนึ่งคน ก็ต้องห้ามพลาดนะครับ ที่จะมาร่วมสนุกกับเรานะครับ ง่ายมาก ๆ เลยครับ
เพียงถ่ายรูปแท็กทีมกับเพื่อนซี้ของคุณนะครับ โชว์ความอร่อยมันซีหนึ่งของ Lay's Max กลิ่นอูนางิซอสญี่ปุ่น แล้วก็กลิ่นไก่ทอด spicy Korean นะครับ ทั้ง 2 รสชาติให้ออกมาแบบโลกต้องจำนะครับ แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าอยากส่ง Lay's Max 2รสใหม่ไปเชียร์ใครให้ยืนหนึ่งในรายการเพราะอะไรนะครับ พร้อมติด #LaysTrip Max Stack มันโพสต์ลง Twitter หรือว่า Instagram ของตัวเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดเป็น Public ด้วยนะครับ
ใครที่เขียนแคปชั่นได้โดนใจทั้ง 15 คนนะครับ ชวนเพื่อนซี้ของคุณมาเจอกับพวกเราได้เลยนะครับ ร่วมสนุกได้ถึงวันที่ 23 สิงหาคมนี้นะครับ แล้วมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แล้วมาเจอกับพวกเราทั้ง 5 คนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันครับ